สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด นะครับ เมื่อวานฮานอย วี ไอ พี เป็นฮานอยเดียวที่เด่นไม่มาก็ต้องขออภัยนะครับ ก็รุ้นกันต่อครับรุ้นกันต่อวันนี้ ก็ออกคอมนะพูดถึงนะเมื่อวานมี หกแปด เมื่อวานมี หกแปด หกหกแปด เจ็ดหก เจ็ดหก เก้าหก มา หกแปด มีด้วยขอประทานโทษครับ มี หกแปด มา เจ็ดหก เก้าหก ก็ลุ้นต่อครับรันต่อไปแล้วกัน เมื่อวานออก สามเจ็ดหกเก้าหก ครับ เมื่ออ่าอะไรอย่างหนึ่งครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี พี เมื่อวานออกลักษณะใกล้เคียงกันคือมี เก้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับ เมื่อวานสังเกตดูดี มาทั้ง เก้า ทั้ง เจ็ด แต่แยกย้ายกันนะครับฮานอยปกติมี เก้า มี เจ็ดฮานอยพิเศษมี เก้า มี เจ็ดฮานอย วี ไอ พี มี เก้า มี เจ็ด วันนี้อาจจะใกล้เคียงกันครับ แต่ผมชอบ เก้า ครับ ในสุด เก้า รอง แปด ครับ ชอบ เก้า เล่น เก้า ชอบ แปด เล่น แปด ครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ ถ้าถูกใจตามครับ สี่เก้า เจ็ดเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า สี่แปด หกแปด แล้วก็ เจ็ดแปด ครับ มัด แปด เข้าไปครับ ก็สามตัวนะครับ แปดสี่เก้า แปดเจ็ดเก้า แปดแปดเก้า แปดเก้าเก้า แปดสี่แปด แปดสี่สี่ แปดหกแปด แปดหกหก แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเจ็ด นะครับ ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับ หนึ่งทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ